สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม กับช่องอีสานพาเลาะนะครับ หรืออีสานบ้านเฮานะครับผม มื้อนี้นะครับผม บ่าวหมีสิพาพี่พาน้องนะครับผม มาหาฮวกครับผม มาซ่อนฮวกนะครับผม อยู่นานะฮะ น้ำเต็มนาเลย ก่อนสิเบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับบ่าวหมี เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปนี้เด้อครับผม คลิปนี้นะครับผม สิได้หรือสิบ่ได้นะครับ กะมาลุ้นกันนะครับ นี่นะครับ หม่องที่เฮาจะมาหาฮวก โอ้ น้ำคือหลายแท้วะ น้ำใส มีฮวกบ่ล่ะ ซ่อนนี่ละ บ่ปลา ปีนี้น้ำมาเร็วนะครับผม ครับผม ซ่อนเทื่อแรกนะฮะ มาเบิ่งนะครับว่าสิมีบ่ โอ้ ก็มีอยู่ครับ นี่ฮวกนะครับผม โอ้ หลายอยู่ครับ หลายอยู่
ปลาเข็งใหญ่นำบ่
โอ้
มีปลาเข็งใหญ่นำ
โอ้ มันปลาเข็งปล่อยบ่
โอ้ย เข็งยังสิปล่อยออกไป
ครับ ปลาเข็งใหญ่ก็มี มาเด้อครับพี่น้อง มาซ่อนฮวกนำกันครับผม ซ่อนฮวกกินงายนะครับผม กินเช้า ไปเฮ็ดเมนูกินเช้า เอาเหอะออกก่อน เอาขี้เงี่ยๆออก โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกขี้เงียออกกันนะครับ นี่ครับ ฮวกกบนานะครับผม เลือกเก็บเอาทีละตัวผมจริง
ไปจุ่มน้ำซาวๆเอา ยังเหี่ยออกอีกหั้นแหล้ว นั่นก็เอาแม่นโลดไปห่อน ซาวบ้าน
โอ้ ซาวออกนี่ล่ะ
เอาไปลงน้ำ บ่เคยมีฮวกหลายปีแล้ว
ดองแดงดองแดง บ่เคยมีฮวกเจ้าของบ่เคยได้อยู่บ้านเจ้าของบ่ได้ดำนาจักเทื่อ
เอ๊ะมีอยู่น่ะ
นี่นะครับผม มันบ่สูญพันธุ์นะครับผม ก็ หากินได้ <laughs> บ่ได้เอาหลายนะครับ เอาไปพอกิน ตัวที่มันเหลืออยู่ในน้ำนะครับ มันก็สิเป็นกบต่อไปนะครับผม เอาก็อย่ากวดลงมาติล่ะซุมนี้ ไปบีบขี้ออกแล้วมันก็สิเหลือน้อยหนึ่งครับ บ่หลาย
ตัวบ่ทันใหญ่
รอบนี้ก็สิได้ปลาเข็งใหญ่ มันคือปลาเข็ง บ่แม่นปลาเข็งนา
โอ้ย ก็ไปเข็งนานี่ล่ะ
มันสิตัวใหญ่
ปลาแม่ไข่ สอนอีกรอบนึง
ครับผม เดี๋ยวซ่อนอีกรอบนึงครับผม ก็สิกลับแล้ว มาลุ้นกันครับ โอ้ย อันนี้ก็รอบที่สองครับผม เอาไปมากวดใส่กัน
ลากขึ้นมา
รอบที่สองครับ ก็ได้อยู่ครับ แต่ก็บ่หลาย เอาแมงดาตายตัวนี้ เอามันไข่แล้วมันก็ตายซะ ฮวกกบ
น้อยปีเด้อสิได้กินแบบนี้
บ่น้อยดอก
บ่เหลว มันบ่ค่อยมีฝนหัวปีน่ะ
ส่วนหลายมันเป็นนาหว่านเบิด
เป็นนาหว่าน มันก็เลยบ่ได้กิน
มันบ่ลงน้ำเสียหรือว่า
มันได้หลายกว่าหั้นเพิ่น
มันเทโลด
ตัวเดียว เราสิขาด ไปเลือกบ้านพุ่นละ
ซ่อนสองรอบนะครับผม ก็ได้พอสมควร ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็สิพักไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาฮวกไปเลือกอยู่บ้าน เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันนะครับ
ล้างแกงขึ้น